แต่งหน้าเป็นไงบ้างคุณผู้ชมวันนี้ เป็นการแต่งหน้าแบบเบาๆใสๆอะไรเงี้ยแบวๆเพราะว่าไม่ชอบแต่งหน้าเยอะนะเพราะว่าเป็นคนที่แบบแต่งใสแล้วสวยอะเข้าใจใช่ปะอย่างตาเนี่ยจะบล็อกแบบบล็อกเบาๆพอเพราะว่า เป็นคนซีเรียสนะถ้าเกิดแต่งหน้าหนาแล้วมีคนมาทักแบบทำไมแต่งหน้าหนาจังอะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้โดนอะไรรู้ปะ คนบอกว่าอะไรรู้ปะ เหมือนเก่งลายพราง ตอนแรกตอนแรกอะเมื่อวานเนี้ยใส่ชุดชุดแขกอยู่อะ ไม่เก็ตนะ แต่วันเนี้ย เข้าใจดีเลยล่ะ มันเหมือนมากนะฮะแต่ใกล้เสร็จแล้วคุณผู้ชม ไอ้แค่แม่ได้ที่ตัดขนตาลูกมีไก่ปะลูกสาวมีปะ
ข้างล่างอะล่ะ
ตัวหนูเองก็ต้องมีสีไอ้แคร์ ได้ไหม อย่าลืมไปกดอันนี้ด้วยนะกดไลค์แฟนเพจด้วยนะ แฟนเพจไหว้แม่สิลูกอย่าลืมนะคะ สีปากสวยไหม อยากรู้ไหมสีอะไร เป็นสีใหม่ของ สีใหม่ของลำคามนะคะ ชอบนะ ทาแล้วรู้สึกว่า happy อ่ะ ดินสอคิ้วของมิสทีน ผู้หญิงเราเนี่ยไม่ใช่ว่าต้องแพงทุกอย่างไม่ต้องแบรนด์เนมทุกอย่างจำไว้ เครื่องสำอาง counter brand เนี่ยซื้อได้ไหมได้นะแต่ว่า ไม่จำเป็นต้องทุกชิ้น บางทีเนี่ย พกกระเป๋าอะในกระเป๋าอะ พกลันโคมมาไว้ แต่แป้งอะ ตอนลงรองพื้นอะใช้ลันโคมแต่แป้งใช้ประตูน้ำห้าสิบบาท ต่างกันไหมต่างกันแต่ถามว่าคนจะมาซีเรียสอะไรไหมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมายนะฮะ เดี๋ยวเราใส่ phone in ดีกว่า เดี๋ยวเราใส่ phone in นะคุณผู้ชม รู้เบอร์ปะ รู้เบอร์โทรมาปะ ศูนย์เก้าห้าเอาฟังพร้อมกัน แป๊บนึงนะ เอแคร์บอกเบอร์แม่สิลูก
หนูไม่รู้ว่า
อีดอกไม่รู้ได้ไงอีตอแหลอยู่กูมาสามวันไม่รู้เบอร์โทรศัพท์
ไม่เคยจำได้นะฮะ
พูดจา ศูนย์เก้าห้าแปดเจ็ดสามเจ็ดเจ็ดสองสามนะคะ รับสายโฟนอินนะคะแต่งหน้าไปด้วยนะคะ อีดอกมีความรู้สึกกับตัวเองเป็นล็อกเกอร์สาวมากมือ วันแต่งเป็นแขกคือมันใช่อ่ะเข้าใจใช่ปะ ตลับนี้ใช่ปะใช้เหมือนกันบูเต้กราบตีน พอเจอกับรองพื้นอาร์ติสที่ เข้ากันได้ดีเหมือนเหมือนแบบ มันคืออะไรอ่ะมันเข้าได้ดีมากอ่ะเข้าใจใช่ปะ คนเราไม่ต้องแพงเสมอไปจำไว้ อะไรถูกได้ใช้ไปเลยนะคะ แล้วเรื่องผีมันคือสยองมากชอบมะ เอาอีกป่ะวันเนี้ย สวัสดีค่ะ
ฮัลโหล
เดี๋ยวแป๊บนึงเปิดโฟนก่อน สวัสดีค่ะคุณคุณอะไรคะ
สวัสดีครับ
คุณพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อน้ำหวานครับ
น้ำหวานหรือน้องหวานคะ
น้ำหวานครับ
น้ำหวานนะชื่อคือแบบแบวมาก
ค่ะค่ะก็ได้ค่ะคุณแม่
อะไรนะคะ
ค่ะก็ได้ค่ะคุณแม่ขี้เกียจครับแล้ว
ชาติเหรอคะ ชาติชายอย่างเงี้ยเหรอ อ่ะ
ค่ะ
วันนี้มีเรื่องอะไรมาปรึกษาคะลูกสาว
เรื่องจะปรึกษาเหรอคะ ทำยังไงดีคุณแม่ถ้าเกิดว่าเพื่อนชะนีเราทำตัวแรงกว่า
ไม่เป็นไรนะเพราะชะนีสมัยนี้เขาก็แรงกระตาย
แรงประเภทที่ว่า ไวยิ่งกว่าคุณแม่แบบไปผับเกย์นางได้ตลอดเลย
อ้าวแล้วเกย์ชะนีด้วยเหรอสมัยเนี้ย
ชะนีพอดีพาพาชะนีไปเที่ยวผับเกย์บ่อยแล้วทีเนี้ยเริ่มสังเกตเห็นพฤติกรรมชะนีอ่ะคุณแม่มันไวมากเลยอ่ะไวกว่าพวกเราอีกเผลอไม่ได้
เดี๋ยวไปเล่าซิยังไงทำไมทำไมเดี๋ยวนี้มันแบบชะนีเขากินเก้งด้วยเหรอเก้งกินชะนีเหรอ
ไม่นางบอกว่าผู้ชายมันมันกินกันเองหมดชะนีก็เลยหันมากินเก้งบ้าง
อ้าวแล้วเก้งกินไหมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันคุณแม่แต่เห็นเผลอไม่ได้เผลอแวบเข้าห้องน้ำแวบเข้าห้องน้ำตลอดเลยคุณแม่
แล้วมันไปทำอะไรไปไปขี้เหรอหรือไปไปล้างหีหรือเปล่า
หนูไม่มั่นใจแต่ออกมาพร้อมผู้ชายตลอดเลย
ผู้ชายหรือเธอที่มันออกมาด้วยกันน่ะ
อันนี้ก็ไม่มั่นใจเพราะตัวหนูเองก็เคยกินหนูก็เลยไม่รู้
อีดอกอะไรก็ไม่มั่นใจหนูแล้วแล้วหนูจะมั่นใจอะไรในชีวิตบ้างล่ะลูก
อะไรหรือ
เอาเรื่องที่หนูมั่นใจสิคะ อีดอกเขา
มั่นใจ
เขาไปเย็ดกันหรือเปล่าหนูยังไม่มั่นใจเลยอ่ะ
มั่นใจว่าตัวเองสวยคุณแม่
หนูมั่นใจเรื่องอะไรนะคะ
โทรมาทักทายหนูมั่นใจว่าตัวเองสวยมั่นใจหนู
หนู เนี่ยเห็นไหม
มีความสวยและควยเก้านิ้วค่ะ
ปัญหาของหนูเนี่ยคือหนูมั่นใจในเรื่องที่ผิดผิดนะคะ หนูกำลังมั่นใจในเรื่องที่ไม่ถูกต้องนะลูกนะหนูต้องเปลี่ยนความมั่นใจมาเป็นความความพอดีนะคะพี่บอกเลยหนูต้องเปลี่ยนเรื่องที่มั่นใจนะลูกนะ
ค่ะ
อ่ะโอเค นี่เรียนหนังสืออยู่หรือว่าขายหีครับปัจจุบันเนี่ย
อ่ะก็หลายทำหลายอย่างเลยค่ะคุณแม่แต่ขายอีกก็เป็นธุรกิจอย่างหนึ่ง
ขายหีมันไม่ใช่ธุรกิจนะคะมันเป็นเรื่องเป็นเรื่องของการค้าปลีกนะลูก
ค่ะ
นะคะพี่ไม่ถือว่าเป็นธุรกิจนะธุรกิจต้องเป็นแบบว่าเป็นเรื่องราวอีกอีกแบบหนึ่งนะคะ
เพราะว่าเราก็ส่งน้องๆไปด้วย
อ๋อนี่ส่งเด็กเหรอ
เมาเล่นคุณแม่คุณแม่จำได้ไหมหนูที่คุยกับคุณแม่ที่ว่าไปไหว้ไปไหว้ลูกคุณแม่ไง ที่นั่นน่ะที่คลินิกแพทย์สมชาย
เราจะมาไหว้ทำไมฉันยังไม่ตายอีดอกมาไหว้ลูกฉันฉันยังไม่ตายนะฉันยังมีชีวิตอยู่
ไม่แม่ก็คือแม่แม่ก็คือแม่ไง
ไม่ต้องไหว้ไหว้ตัวจริงนะรูปไม่ต้องไหว้ถ้ารูปไหว้รูปนี่คือหมายความว่าตายแล้วนะ
ยังไม่กล้ายังไม่กล้าเลยยังเอ้ยเคยเจอแต่หนูยังไม่กล้าเดินเข้าไปทักเลย
เนี่ยเห็นไหมหนูมี
ตรงห้วยขวางอ่ะ
หนูมีความมั่นใจในเรื่องที่ผิดผิดหนูมั่นใจว่าหนูสวยแต่หนูไม่มั่นใจที่จะเดินเข้ามาหาพี่ หนูเข้าใจใช่ไหมลูกถ้าหนูมั่นใจในการเดินมาหาพี่เนี่ยหนูจะสวยขึ้น
เห็นพี่ยุ่งอยู่อ่ะ
หนูต้องมั่นใจมากกว่านี้นะคะ
จ้าจ้าขอโทรเข้ามาทักทายพี่แอนนาดีใจได้โทรติดอ่ะ
ได้ค่ะ รักนะสวัสดีค่ะนะคะ
จ้าจ้า
แอนนามีตบอ่าใครอยากโทรมา phone in โทรมาได้เลยนะคะรู้เบอร์ใช่ไหมเบอร์อะไรศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด สาม เจ็ด เจ็ด สอง สามแต่หลังจากเวลา phone in ไม่ต้องแหกหีโทรมานะเพราะว่ามีหลายคนเข้าใจผิดโทรมาหลังเวลานะคะซึ่งไม่สามารถรับได้บางทีกับผัวอยู่ก็ไม่สามารถรับสาย phone in นะคะ อีดอกแล้วมันหายไปไหนวะกาวขนตาเนี่ย
หาทุกคลิป อยู่ในเปล่าพกหรือเปล่านี่ไง
มีปะ
อย่างนี้ป่ะ
สีดำปะเออใช่โอ้ยอีฉลาดอีดอกอีแค่มึงมาเยี่ยงจีทั้งเย็ดชอบของคุยซ่อนอีดอกทองกูกูสวยกว่า แม่สวยมากชอบแม่มากขอบคุณค่ะไม่โทรค่ะไกลเปลืองตังเบลล่าลาเบลคิดถึงจังเลยไม่ต้องโทรมาหรอกคิดถึงลาเบลล่านะคะเมื่อไหร่จะพาไปนั่งรถรถปอร์เช่ล่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องชื่ออะไรคะ
ชื่อโอปอค่ะ
โอปอเหรอ
ค่ะ
อ่ะน้องโอปออยากปรึกษาเรื่องอะไรคะวันนี้
เอ่ออยากปรึกษาเกี่ยวกับเอ่อก็อยากปรึกษาเกี่ยวกับ ฉีดหน้าผากก่อนนะคะมันมันเป็นยังไงบ้างอะคะ
หนูเรื่องนี้พี่ไม่รับปรึกษานะลูกนะเพราะว่าถ้าหนูจะปรึกษาเรื่องความสวยความงามให้หนูไม่รู้เหรอลูกกับพี่เนี่ยคือจะเป็นเป็นคนที่โด่งดังมากในเรื่องของความการทำศัลยกรรมเนี่ยในไลน์แอดหนูรู้จักไหมลูก
ค่ะ
หนูสามารถปรึกษาพี่ได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะขนาดพี่ขี้พี่ยังตอบไลน์เลยหนูคิดดู
ค่ะ ค่ะ
อ่าหนูยังไงหนูหนู add มาไลน์แอดพี่นะคะ
ค่ะ
แอดมิสแอนนานะคะไม่ต้องตอแหลตัว at ออกนะใส่ตัว at ไปด้วยนะคะ
โอเคค่ะ
ได้ค่ะสวัสดีค่ะ พี่แอนนาทาตาไม่เท่ากันไม่เป็นไรค่ะพอติดขนตาก็มองไม่เห็นละพี่ไม่ซีเรียสนะแต่งหน้าเนี่ยไม่ได้แต่งให้มันเท่ากันแต่งให้ผู้ชายเย็ดอยากเย็ดนะคะ <coughs> โอ้ยอีดอกตายแล้วเป็นไรเนี่ยจะตายหายแล้ว แต่งหน้าเนี่ยอีดอกจะมาเอาให้มันเท่ากันทั้งสองด้านมันเป็นไปไม่ได้หรอกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย พระแม่ทุลคาสวยมากข้างหลังขวามือพี่แอนก็จะบอกว่าตอนแรกพระแม่อยู่ข้างนอกตอนย้ายมาอยู่ในห้องแล้วเพราะว่าเราจะเราจะกั้นห้องครึ่งหนึ่งอ่ะเป็นเป็นแบบห้องพระนะฮะเอาไว้สวดมนต์ก่อนนอนนะคะเดี๋ยวติดขนตาข้างนึงก่อน อ่ะอีดอกโทรมาสิ ทีนี้ไม่โทรมา เยแคร์ส่งเอาไอโฟนมาซีใส่เบอร์โทรไว้ในหัวหัวข้อกระทู โอ้ยเจ็บมากเลยอ่ะ ขนตาพร้อมคู่นี้ที่หัวตาดีจังเลย อยากแต่งหน้าเก่งจังเลยค่ะ เรียนสิลูกเรียนสิ บางทีไม่ต้องเรียนก็ได้ใช้ใช้วิธีการแบบว่า ฝึกบ่อยๆอ่ะเห็นไหม เสียงแอนนาไปโป๊เหมือนผู้ชายบ้างไหม
อืม
อ่ะเดี๋ยวใส่เบอร์โทรศัพท์ไว้ให้นะฮะคุณผู้ชมจะได้โทรมา phone in ได้โทรสะดวกสะดวกนะฮะอย่าลืมไปกดเพจนะฮะกดเพจอะไรนะชื่อเพจอ่ะไอ้แคร์
ไหว้แม่สิลูก
ไหว้แม่สิลูก
ไหว้แม่สิ
เห็นไหม
ลูก
ไหว้แม่สิลูกเพจนี้นะคะบอกได้เลยว่าเป็นเพจที่เก๋มากอ่ะเดี๋ยวใส่เบอร์ phone in นะโทรมาเลยตามเบอร์ phone in ที่ในหัวข้อกระทู้นะคะ ใครยังไม่ได้กดไลค์นะคะแล้วดูดูแล้วรู้สึกว่ามันค้างออกไปกดออกไปกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็เข้ามาใหม่นะคะแล้วมันจะหายใช่ไหมไอ้แคร์
ใช่ค่ะ
ไอ้แคร์ทำแล้วเหรอลูก
ทำแล้วค่ะ
หนูนี่เป็นตอแหลนะตอแหลมืออาชีพจริงนะอีดอกถ้าเป็นสิบแปดมงกุฎกูบอกได้เลยว่ามึงรวย อ่ะโทรมาได้เลยค่ะเอาไปชาร์จแบตต่อ กูจะหนีบนั่นอีดอก แม่แต่งหน้าสวยจริงใช้กาวยี่ห้ออะไรประตูน้ำนะคะเนี่ยซื้อมาจากประตูน้ำนะคะ กาวไม่ใช้แพงนะ ยี่ห้ออะไรก็ติดเหมือนกันหมดแหละ
จริง ยี่ห้อแพงกว่ายี่ห้อดูดง่าย
จริงเหรอ
จริง
เมื่อก่อนใช้ชูชิมุระก็ติดดีอยู่นะ ไอ้แคร์ไม่เคยใช้สิลูกไม่มีตังค์ซื้อ
ใช้ใช้ดูโอ
ไม่มีตังค์ซื้อแล้วอย่ามาโทษว่าของแพงหลุดง่ายลูก คำก็ดอกสองคำก็ดอกชอบคุณแม่ค่ะจริงเหรอไม่รู้ตัวเลยอ่ะฉันพูดดอกบ่อยขนาดนั้นเลยเหรอ ปกติจะไม่พูดเลยนะเพราะที่บ้านเนี่ยแม่จะเลี้ยงดูมาอย่างดีมาก แม่บอกว่าเราเป็นผู้หญิงเราต้องพูดจาไพเราะอ่อนหวาน อีดอกโทรมาโชว์เบอร์ทำไมเนี่ย อีช้างเย็ด นี่ไงไม่ดอกละอีช้างเย็ด <laughs> ไม่มีคำว่าอีดอกแล้วมีอีช้างเย็ดแทนนะฮะ อีจังไร เดี๋ยวเดี๋ยวบอกเบอร์ก่อนศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ ห้า สอง แปด ห้า เจ็ด เจ็ดนะคะโทรโชว์เบอร์มาสามรอบแล้วใครมีเงินโทรกลับไปหน่อยนะแต่พี่ไม่มีเงินลูก โทรศัพท์ตังหมดเหมือนกันนะคะใช้เติมเงินนะคะแต่เงินยังไม่เติมนะคะ อ่ะ ชอบค่ะน่ารักเล่าเรื่องผีแม่เล่าเรื่องผีอีดอกเรื่องผีแล้วป่านนี้ล่ะสองทุ่มใจคอจะไม่อาบน้ำขี้เยี่ยวเลยเหรอแหมมาถึงจะให้เล่าอยู่นั่นแหละเรื่องผีหีแตก พักก่อนเรื่องผีเมื่อคืนก็เรื่องผีนอนไม่หลับแล้วต้องให้แยแคร์เดี๋ยวมันรอมันยืนรอในห้องน้ำตอนขี้ จ้างมันต้องหลายร้อย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่แอนนา
น้องอะไรคะ
น้องก้าครับอยู่ภูเก็ต
น้องก้าชื่อเต็มชื่อพอก้าหรือเปล่าคะชื่อเหมือนที่พี่ไข่มุกบอกเลยอะ
<laughs>
รู้จักพอก้าไหมลูก
ไม่รู้จักครับรู้จักแต่เพื่อนนะพี่อุ่นพี่นา
พอก้าเป็นยาทาตีนลูก <laughs> ที่พูดเล่นนะ น้องก้านะคะลูก
ใช่ครับ
อ่ะโอเคน้องก้าว่าไงลูกวันนี้มีเรื่องอะไรปรึกษาคะ
ไม่มีอะไรปรึกษาครับแค่อยากโทรมาเอ่อทักทายพี่แอนนาครับแล้วก็ เอ่อเมื่อคืนที่ว่าพี่แอนนาไปงานกลับมาครับแล้วก็เมาแล้วก็อัด คลิป
เป็นไงน่ารักปะ
น่ารักดีครับก็ดู <laughs> ดูออกเลยครับตาลอยๆแล้วก็ดูตาหวานๆตอนแรกผมก็งงนะว่า
ไม่พี่ไม่ได้เมาพี่เงียน คนหาว่าพี่เมาจริงแล้วพี่ไม่ได้เมาพี่เงียนนะลูกนะเวลาพี่เงียนพี่จะตาลอยตาพี่จะแบบเบอร์เบอร์
อ้าว แสดงว่าพี่ต้องไล่ไล่ไอแคร์ออกครับเพราะว่าพี่ไอแคร์น่าจะขัดขวางความสุขของพี่อะครับ
ถามมันสิเมื่อคืนเมื่อเช้าเนี่ยผัวฉันไซตั้งกี่รอบอีนี่ก็นอนไม่รู้ไม่ยอมลุกอีดอกตอนเช้าตื่นมาต้องไล่มาอีแคร์ตื่นได้แล้วอีดอกไปแดกข้าวกูจะเย็ดกับผัว มันก็ไม่รู้ตัวเป็นกระเทยที่ไม่มีความรู้ตัวเลยทั้งสิ้นเลยอ่ะ
ใช่ไหมผมก็แอบสะเอยแอบสงสารพี่แอนนาเหมือนกันว่าเมื่อคืนเมาก็เมาเงียบก็เงียบหรือเปล่า
ผัวพี่ก็นอนเงียนไปสี่ดอกผัวก็จะนอนเงียนจะเย็ดก็ไม่ได้เย็ดอีแคร์ก็นอนแบบนอนข้างเตียงเนี่ยนอนเป็นนางสนองอีดอกไม่ยอมลุกไปไหนเลยอ่ะผัวก็คอยมาดัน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 อยู่นั่นน่ะอีนี่ก็ไม่ยอมลุกนี่ก็บอกเอแคร์ตื่นได้ไหมลูกตื่นหรือยังลูกหิวข้าวไหมลูกไม่ตื่นอีดอกไม่หิวอีก
แล้วมีคน ใช่ไหม
จนบอกเอแคร์ออกไปได้แล้วอีดอกกูจะเย็ดกับผัว อ่ะโอเคนะโอเคนะน้องก้านะ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ หลายคนเคยเป็นป่ะเพื่อนมานอนบ้านแล้วเอาเพื่อนนอนข้างเตียงอ่ะแล้วแบบถึงเวลาเพื่อนเพื่อนไม่รู้ตัวอีดอกผัวเมียจะเย็ดกันเพื่อนไม่ยอมลุกไปกินข้าวไปทำหีทำทำหีทำแตดอะไรเลยเข้าใจใช่ปะ คนนะอีดอกมันต้องรู้เรื่องสิว่าคนเขาจะเย็ดกันผัวเมียเนี่ยสามวันแล้วนอนมันเนี่ยอีดอกจะเย็ดกันไม่ได้เย็ดกันเลยเยแค่มันนอนอยู่ทุกวัน
ฮัลโหลครับ
อ๋อค่ะจากไหนคะ
อ๋อพี่แอนนาเหรอ
อนนาค่ะ
อ๋อพอดีพอดีอันนี้นี่เบอร์เบอร์น้ำไอ้ที่โทรไปเล่นที่น้ำหวานเมื่อกี้ครับ
อ๋ออ๋อขอโทษทีนะคะ
ครับครับไม่เป็นไรครับเมื่อเมื่อกี้ถ้าเกิดพูดอะไรไม่ดีไปขอโทษด้วยนะครับล้อเล่นสร้างเสียงเฮฮา
ค่ะ อ๋อรักน้ำหวานนะ สวัสดีค่ะ
อ่าครับผม
พอดีมันโทรโทรไปเองอะมือไปโดน อีนัทสันกำแพงคือใครอ่ะชอบลุกพี่นาเมื่อวานมากค่ะค้างค่ะ ค้างออกไปกดแชร์แล้วเข้ามาใหม่นะแล้วมันจะไม่ค้างนะคะ เวลากดแชร์เนี่ยมันจะหายค้างนะคะคนดูคลิปแล้วไม่ค่อยแชร์เนี่ยอีดอกคลิปมันถึงได้ค้างไงเพราะอะไรเพราะเป็นคนไม่มีน้ำใจไงคนไม่มีน้ำใจเวลาดูคลิปคลิปมันจะค้างแต่คนมีน้ำใจกดแชร์ปุ๊บคลิปมันจะไม่ค้างมันจะไหลลื่นจะดูแล้วแบบจะรู้สึกว่ามันคล่องมากนะฮะมงค่ะแม่มงสิบแปดมงกุฎอีดอกนี่มันชมกูหรือเปล่าอ่ะ มันตอแหลได้นะอย่างเงี้ย แต่หน้าตาสวยไม่น่าจะเป็นคนตอแหลนะ น้องเบบี้พีท พี่นาสวยมากรู้ตัวค่ะไม่ต้องชมนะคะ ห้ามชมนะคะเพราะพี่รู้ตัวนะคะพี่เป็นคนที่รู้ตัวอยู่เองนะรู้ตัวเองดีอยู่แล้วนะว่าตัวเองเป็นคนหน้าตายังไงนะคะ เห็นไหม น้องวิภาพรบอกดูไม่อะไรเนี่ยน้องดีดี้เลิฟเลิฟเนี่ยบอกดูไม่เห็นค้างคือคนที่ค้างเนี่ยเพราะคนเหล่านี้ไม่เคยแชร์พอแชร์ไม่เคยแชร์ปุ๊บเนี่ยมันจะค้างนะคะพี่นาทำเฮนน่าเท่าไหร่สามร้อยบาทนะคะ หลังจากเฮนน่าเสร็จนะคะอีดอกตอนนี้เป็นอะไรนะ เป็นอะไรนะเยแคร์
เก่งลายพราง
เก่งลายพรางอีดอก จังไรนะอีเหี้ย แม่จะแต่งไปฆ่าแตงโมเหรอใช่สิเป็นเพื่อนกันก็จริงแต่ฆ่าได้ก็ต้องฆ่าจำไว้สวยอ่ะสวยอย่างเดียวไม่พอสวยต้องเป็นฆาตกรด้วยสวยแล้วต้องฆ่าคนตายสวยแล้วเดินต้องเดินไปปุ๊บโอ้โหอีดอกมึงฆ่าอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ยสวยแล้วต้องเป็นฆาตกรจำไว้ความสวยมันฆ่ากันได้ เหมือนอยู่บนเวทีนางงามอีดอกฆ่าได้ฆ่า นี่จะสอนอารยาบัวเสมอว่า ฆ่าได้ฆ่าหยิกได้หยิกเพื่อนคนไหนนิสัยไม่ดีหยิกแม่งเลยบนเวทีดอกให้มันรู้ไปสิว่ามันจะหันมามองหน้าเราแล้วตบเราตรงนั้นมันไม่ตบเราหรอกเราต้องหยิกมันให้มันเจ็บมันจะได้รู้ว่ามันไม่ควรสวยกับเรา แรงปะเดี๋ยวแป๊บนึงเกี่ยวขนตาข้างก่อน วันนี้อารยาบัวเขาไปถ่ายรายการนะปากโป้ง ประเด็นที่ว่าทำไมทำตาแล้วมาสวยขึ้นขนาดนี้ อยากสวยแบบอารยาบัวก็ทานไลน์หาแอนนานะแอนนาเนี่ยดูแลลูกค้าหลายคนละ เจอแตงโมต้องเจอแตงร้านนะคะ แตงโมจินตลานะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงก็ติดละ อ่ะมีคนโทรเข้ามาอีกละ แรงมากแห้งแล้วกาวขนตาโอ้เร็วห้างแห้งเร็วมากอีดอก สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่นา
น้องอะไรคะ
ทับทิมค่ะ
โอ้ชื่อมีค่ามากคำตัวมีค่าไหมเนี่ย
ก็หนูจะมาปรึกษาพี่นาค่ะ ชวนหนูไปสองคนใช่ไหมคะตอนแรกเขาก็บอกว่าจะมีอะไรด้วยแต่ว่าเขาไม่มีอะไรด้วยเขาเอาไม้หน้าสามตีหนูแทนแล้วก็เอาสร้อยหนูไปอะค่ะ
อ่ะมันก็ทำถูกแล้วนี่หนู
แต่หนูเป็นจริงๆหนูเป็นคนสวยมากเลยนะคะพี่
อ่ะสวยไม่เท่ากับการให้เงินให้ทองลูกหนูจำไว้
หนูเอาให้ทุกอย่างเลยค่ะค่ารถค่าโรงแรม
แต่ว่ามันไม่เย็ดหนูมันจะเอาเงินหนูใช่ไหม
เนาะ ใช่ทำไมถึงทำแบบนี้หนูนอยมาก
ไม่ต้องหน่อยไม่ต้องหน่อยลูกคนเราสวยสวยอย่างเดียวไม่พอนะลูกนะต้องฉลาดด้วยปกตินี่กินข้าวหรือกินขี้เป็นอาหารคะเนี่ย
ปกติหนูกินข้าวค่ะ
ข้าวอะไรลูกหอมมะลิหรือว่าข้าวสาวให้
ข้าวไรซ์เบอร์รี่ค่ะ
อ่าอีดอกเห็นไหมล่ะผลของการแดกไรเบอร์รี่ยังไงล่ะมันถึงไม่ฉลาด
ใช่เหรอคะพี่
การแดกข้าวไรเบอรี่เนี่ยรู้ไหมว่าแดกข้าวอย่างเดียวมันไม่ฉลาดนะลูกนะหนูต้องแดกข้าวข้าวอะไรก็ได้แต่หนูต้องพยายามหาความรู้ใส่ตัวเฉลียวฉลาดให้ทันคนหนูเข้าใจใช่ไหมลูก
แต่หนูกินปลาแซลมอนด้วยนะคะ
หนูจะแดกปลาแซลมอนแล้วหนูจะแดกข้าวไรเบอรี่แต่หนูไม่แหกหีเรียนหนังสือหนูไม่หัดแบบว่าดูข่าวสารบ้านเมืองเนี่ยหนูก็จะต้องกลายเป็นคนโง่แบบนี้เข้าใจไหมลูกพอข้าวไรเบอรี่เนี่ยมันบำรุงสมองแต่ถ้าเราไม่หาอะไรใส่สมองเราก็จะกลายเป็นคนโง่นะคะ
เข้าใจค่ะคุณแม่ ค่ะแล้วต้องหนูต้องต้องทำยังไงคะเนี่ยคือจะต้องให้เงินผู้ชายด้วยแล้วเขาถึงจะเยหนูใช่ไหมคะคุณแม่
หนูต้องมาทำหน้ากับหมอนกนะคะแล้วหนูจะไม่โดนนะลูกนะเพราะว่าหลายคนที่ทำหน้ากับหมอนกส่วนใหญ่จะโดนเย็ดแล้วไม่โดนตีนะลูก
ถ้าเกิดทำหน้ากับหมอนกแล้วจะสวยเหมือนพี่แอนนาหรือเปล่า
หนูเข้าใจไหมลูกว่าหนูเนี่ยไม่สามารถสวยได้เหมือนพี่คนเราเนี่ยอ่ะหนูหนูลองถามตัวเองหนูสามารถสวยได้เท่าปอยไหม
ไม่เท่าค่ะแต่หนูอยากเหมือนแต่หนูอยากเหมือนคุณแม่
หนูหนูสวยเท่าปอยไม่ได้หนูมันเป็นข้อความเดียวกันหนูไม่สามารถสวยได้เท่าปอยฉันใดหนูก็ไม่สามารถสวยได้เท่าพี่ฉันนั้นนะลูกนะ
โอเคค่ะคุณแม่
ใช่เพราะว่าลองจากปอยนี่คือพี่นะลูกนะ
ค่ะ
คือพี่บอกเลยว่าในโลกนี้ไม่มีใครฆ่าพี่ได้นอกจากปอยนะลูก
ฮัลโหล ได้ค่ะ
โอเคนะลูกนะ
พี่แอนนาคือไอดอลหนูเลยพี่แอนนาคล้ายๆวูปา
ใครอะไรนะ
วูปาค่ะ
คืออะไรอะวูปา
คืออะไรอ่ะ
คืออสูรน้อยจอมซน
อ่ะอีนี่
คืออะไรอีดอกไม่เข้าใจ
ตัวที่มันเป็นนางเอกหนังจีนไงคุณแม่ที่เป็นอสูรน้อยจอมซนน่ะชื่อวูปา
อีดอกไม่รู้จักหรอกรู้จักแต่โปเยโปโลเย
งั้นเปาวุ้นจิ้นจบ
อีดอกบ้าเหรอนะเป่าบุญจีนนะกูขาวขนาดนี้บอกเป่าบุญจีนลูกสาวดูก่อนโลก
โอเคละคุณแม่ค่ะ
โอเคสวัสดีค่ะ ลูกสาวบอกหน้าเหมือนเป่าบุญจีนอีดอกเดี๋ยวจะตบได้ไหมหน้าสามตอแหลมากนะฮะ เนี่ยพูดจาอย่างนี้ไงแดกข้าวเขาแดกข้าวไรเบอรี่ไปมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรอีดอกเพราะพูดจาไม่ได้ฉลาดเลยนะคะ ถูกต้องนะคะลองลองจากปอยนี่คือแอนนานะคะลองจากตีชดาแอนนามาเองค่ะไม่ได้สวยเท่านะ แต่มั่นใจ สวัสดีค่ะน้องอะไรคะ
อ่าชื่อเต้ยค่ะพี่แอนนา
น้องเต้ยนะเสียงแบบเสียงเหมือนคนเป็นนักวิชาการทำงานเกี่ยวกับการสาธารณสุขและการแพทย์อ่ะ
ค่ะ ค่ะเปล่าค่ะทำงานบริษัททั่วทั่วไปค่ะ
อ่ะทำมาทำงานเกี่ยวกับอะไรคะกาวเฮียอะไรมันติดมาสามรอบเราไม่ติดอีดอก
อ่าเป็นบริษัท
เฮียมาก
บริษัทเครื่องสำอางอะค่ะพี่แอนนา
อ่าต่อต่อลูก
ค่ะพอดีหนูจะมีปรึกปรึกษาเรื่องปัญปัญหาเรื่องความรักนิดนึงอะค่ะ
ได้ค่ะเป็นปัญหาด้านไหนคะผัวไม่เย็ดหรือว่ายังไงลูก
ค่ะก็ ก็คือ เปล่าค่ะคือหนูอ่าเรียบร้อยแล้วคือหนูเนี่ยมีคนมาชอบเยอะมากเลยค่ะพี่แอนนาแต่หนูอะไม่ได้ชอบเขาเลยหนูยังปัก ฝังลึกกับแฟนเก่าแล้วหนูก็ตามง้อเขาอะค่ะ
หนูคิดไปเองหรือเปล่าคะที่คนมาชอบหนูเยอะมากเนี่ย
หนูคบ อ่ะอันนี้มีคนเข้ามาเยอะจริงๆตั้งแต่หนู <laughs> ทำทำนมหน้าอกมา <laughs> แล้วก็เหมือนแบบดูแลตัวเองมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ตรงๆแล้วก็
เขาจะเข้ามาเย็ดหนูลูกเขาไม่ได้ว่าเข้ามาจีบหนูเหมือนตอนพี่ทำมาใหม่ๆมีแต่ผู้ชายเข้ามา
เออก็ก็หนูหนู หนูก็คิดว่าน่าจะประมาณนั้นส่วนหนึ่งค่ะ
อ่าเห็นไหมล่ะ
แต่หนูเหมือนคบกับแฟนเก่ามาแบบเจ็ดปีแล้วหนูก็เลิกกับเขาประมาณปีครึ่งเพราะว่าหนูจับได้ว่าเขาพาผู้หญิงคนอื่นมานอน ที่ห้อง
ปัญหาของหนูคือหนูเนี่ยสวยแล้วก็มีผู้ชายมาเข้ามาในชีวิตมากแต่หนูไม่ได้รักเขาใช่ไหมนะคะ
ใช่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 ค่ะหนูไม่รู้ว่าเป็นอะไรกับผู้ชายคนนี้หนักหนาทางนี้เขาก็แบบทำไม่ดีกับหนูเยอะหนูก็ก็ยังอยู่หนูรักเขาอะ
หนูแปลงเพศหรือยังคะปัจจุบันเนี่ย
แต่งแล้วค่ะ
อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการแปลงเพศเราไม่มีความเงียนไงเพราะพี่ก็เป็นเหมือนกันคนเราผ่าหีเนี่ยความเงียนมันจะไม่ค่อยมีกระเทยผ่าหีนะส่วนใหญ่เนี่ยจะมีความโปร่งหนูเป็นไหมลูก
อ๋อค่ะ อ่าเป็นเป็นเหมือนกัน <laughs> มันจะเป็นบางบางครั้งอะค่ะ
พอผ่าหีก็มีอารมณ์ทางเพศใช่ไหม
แต่ ใช่แต่ประเด็นคือพี่อนาตอนเนี้ยหนูเลิกกับเขาได้ปีกว่าแล้วแต่หนูก็ยังคุยกันเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันแต่เหมือนปัจจุบันเนี้ยตั้งแต่เดือนเดือนพฤษภาคมเนี่ยเขาได้ไปเป็นทหารนะคะหนูก็ไปเยี่ยมเขาเนี่ยทุกอาทิตย์เลยหนูก็บอกเขาว่าเนี่ยเหมือนแบบอยากกลับมาคบนะอยากกลับมาคืนนี้เพราะตอนตอนที่เขาจะไปอะเหมือนมันมีเรื่องกันนิดหนึ่งว่าหนูก็คุยกับคนนึงอยู่ซึ่งเขารู้เขาก็แบบไม่พอใจมากอะไรเงี้ยแต่ทุกวันเนี้ยหนูตามง้อเขาเขาบอกว่าไม่
พี่เดี๋ยวพี่ขอสรุปเรื่องของหนูก่อนนะลูกนะ
ค่ะ
ประเด็นของหนูคือหนูสวยมากหนูมีปัญหาคือความ
หนูไม่ไม่ได้สวยก็ก็คือนิดนิดหนึ่งอะค่ะ
คือปัญหาของหนูคือหนูสวย หนูสวยแล้วมีความน่ารักผู้ชายอยากเย็ดหนู เรื่องเนี้ยพี่บอกได้เลยว่ามันเป็นประเด็นสังคมแล้วก็เป็นปัญหาที่ไม่สาไม่สามารถแก้ให้หนูได้เพราะว่าสวยใครสวยมันหนูเข้าใจใช่ไหมลูกเพราะลูกค้าส่วนใหญ่ทำหน้ากับพี่ไปเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องนี้บ่อยมาก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ